สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้มาดึกครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป 6 มกราคม 2565 ครับ ก็ธกส.ได้มีการโอนเงินชาวนางวด 12 แล้วนะครับส่วนต่างข้าว วันนี้ครับ 6 มกราคม 2565 และวันพรุ่งนี้ 7 มกราคม ก็จะมีการ เคาะ เงินส่วนต่างข้าวงวด 13 ครับ วันนี้ที่เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังได้มีการลงข่าวว่าธกส.โอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวต่อเนื่องงวด 12 อีก 57,000 ครัวเรือนนะครับโดยธกส.โอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าว ปี 2564/65 ครับงวด 1-11 ก็มีการโอนเพิ่มเติมนะครับในรายที่ยังไม่ได้รับโอนวันที่ 6 มกราคม 2565 นะครับ ในขณะที่งวด 12 นะครับ ก็โอนให้กับเกษตรกรอีก 57,000 ครัวเรือนวงเงินกว่า 700 ล้านบาท ก็เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังเผยยอดรวมโอนเงิน ประกันรายได้โอนทั้งหมดแล้วนะครับ 85,000 ล้านบาท มีเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า 4.56 ล้านครัวเรือนนะครับ ก็มีการโอนถึงงวด 12 แล้วนะครับ แสดงความยินดีด้วยกับพี่น้องชาวนาที่ได้รับเงินนะครับมีงวด 1 กับงวด 11 ใครที่ยังไม่ได้รับก็ตรวจเช็คผลการโอนด้วยนะครับวันนี้มีการโอนเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็งวด 12 ได้รับแล้ววันนี้ 6 มกราคม 2565 ส่วนในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 7 มกราคม 2565 นะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวด 13 เพื่อจ่ายส่วนต่างข้าว โครงการประกันรายได้ปีการผลิต 2564/65 งวด 13 นะครับ ใครจะได้เงินมากน้อยเท่าไหร่ก็รอมาดูคลิปที่ช่องปอนด์ บ้านยูทูปนะครับช่วงใกล้ค่ำ 7 มกราคม 2565 เราจะนำรายละเอียดการประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงข้าวงวด 13 มาเล่าให้ฟังว่าข้าวแต่ละชนิดนั้น นะครับ ได้เงินส่วนต่างตันละกี่พันและปลูกกี่ไร่จะได้กี่บาทจะมีสูตรมาให้คำนวณดูนะครับสำหรับงวด 13 ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 31 ธันวาคม ถึง 6 มกราคม 2565 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ